สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ มาดูคลิปที่2ครับผมกับบ่อที่1โคกหนองนา1ไร่ครับแปลงของคุณพี่อุมาพรครับ ทำการไป2 ชั่วโมงกว่าๆครับ นะฮะ จะจบแล้วครับชั้นบนของบ่อที่1ครับความลึกกี่เมตร50ครับ เรียกว่าชั้นแรกครับเนาะ ชั้นแรกของบ่อที่1หรือว่าบ่อใหญ่สำหรับแปลงนี้ฮะ ความลึกอยู่ที่5 เมตรครับแต่ตอนนี้เราจัดการไปที่เมตร50ครับ แล้วเราก็จะลงไปจัดการชั้นที่2ครับผม ทิ้งเบิร์นไปที่2 เมตรครับแล้วก็ลึกลงไปที่3 เมตร50ครับโอ้โหสบายครับอย่างนี้หมูหมูอะ ไม่มีปัญหาสำหรับทีมงานของเราแล้วก็เจ้ารถขุดที่ทรงพลังอย่างเจ้า XCMG XE 215C ครับผม บูมอาร์มที่ยาว ไม่ต้องห่วงครับขุดเจาะแล้ว ครั้งเดียวจบครับ จบที่ครั้งเดียวแน่นอน ใกล้จะจบแล้วครับบ่อนี้ ชั้นบนครับ ชั้นบนใกล้จะจบแล้ว ตรงนี้ยืนได้ครับเป็นดินทรายตรงนี้เนาะ ถือว่าตรงนี้ยืนได้สบายครับเนี่ย เมื่อกี้ฝั่งที่เดินมาขุดมาก่อนแทบจะยืนไม่ได้ครับหัวคว่ำหัวขมำตลอดเวลา ขุดแล้วหัวขมำครับแต่ตรงนี้ไม่ครับ ยืนสบายมากแล้วครับเป็นดินทรายฮะนี่ฮะ ดินทรายครับขุดเจาะขึ้นมาด้านบนครับ วันนี้เที่ยงน่าจะจบครับบ่อนี้ครับ ช่วงบ่ายก็ได้ลงบรรเลงบ่อที่2บ่อน้อยฮะ บ่อที่2เสร็จก็เราน่าจะ ได้จัดการบริหารเรื่องของไส้ไก่แล้วก็การเคลียริ่งดินพรุ่งนี้ฮะวันนี้ก็ตากดินไว้ก่อน แห้งไม่แห้งก็ต้องตากครับ แห้งไม่แห้งก็ต้องเคลียร์ครับผม คลิปนี้จะให้ดูการลงชั้นที่2ครับเนาะแต่ก็ให้ถ่ายให้ดูเบื้องต้นไปก่อนนะครับ อากาศก็ถือว่าไม่ร้อนมากครับวันนี้เนาะ มันกับฟ้าหลัวๆครับเนาะ เดี๋ยวชมด้านนี้ด้วยครับ เจ้าของแปลงบอกว่าอยากได้ที่โคกปลูกต้นไม้นะครับ ได้สมใจอยากของท่านแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านน่าจะเอารถไถครับหรือว่ารถดันดินครับดันข้างๆครับให้เป็นคูใหญ่เพื่อจะปลูกต้นไม้ครับนี่ดูท่านปลูกครับโอ้น่าอิจฉาเหลือเกินครับมีต้นแดงต้นไม้สักครับต้นยางนาอยู่นี่หมดครับ ปลูกสารพัดต้นเลยครับตรงนี้ฮะ คิดอยากปลูกก็ปลูกครับนี่ฮะ ตรงนี้ชุ่มชื้นไปด้วยต้นไม้ครับแปลงนี้ฮะ นี่ฮะดูบรรยากาศโดยรอบครับให้ดูบรรยากาศของเจ้าของแปลงที่ขยันเรื่องของการปลูกต้นไม้ครับ ปลูกพืชสวนครัวปลูกต้นไม้ยืนต้นครับโอ้โหนี่ต้นสักครับ อนาคต20 ปีข้างหน้าลูกหลานได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับผม นี่เขาเรียกว่าคนรักจริงชอบจริงครับเป็นอย่างนี้เนาะเอาจริงคนจริงจังฮะ ชื่อเจ้าของแปลงครับคุณพี่อุมาพรครับ มาดูกันใกล้ๆครับ ดินพอเดินได้ก็จะ พามาชมใกล้ๆครับ ให้ดูการทำงานของเรา XCMG ครับ ตรงนี้จะเป็นปากทางที่เป็นคลองไส้ไก่ครับ เนี่ยคลองไส้ไก่ตั้งแต่รถยืนเนี่ยฮะยาวไปถึงนู่นครับ จะพามาชมครับว่าลงการทางล่างนี้จะมี ปฏิกิริยาหรือเรื่องของดินพังดินทลายดินจมหรือเปล่าโอ้โห ดูคำนี้สิครับผมดินอย่างนี้ XCMG หรือว่ารถขุดของพวกเราเนี่ย บอกว่าสบายมากครับไม่มีความรู้สึกว่าหนักเลยครับ เรื่องการขุดเจาะ ใช้เจ้าพันปีศาจครับเจาะแบบสบายๆครับ อ้าว ตรงนี้ความลึกแค่5 เมตรครับบ่อนี้ สบายมากครับลึก5 เมตรครับ ทำงานง่ายมากครับ เพราะว่าเรายืนครั้งที่สองนี่คือจบเลยครับผม จริงๆพวกเราก็ยืนถึงครับยืนด้านบนด้านเดียวได้ยืนถึงครับแต่ว่าเราจะทำแบบนี้ครับ มันจะดูสวยดูง่ายกว่าเนาะลงไปครั้งที่สองก็คือลงชั้นล่างก็คือด้านในเล็กนิดเดียวครับเพราะว่าตะพักตรงนี้ครับผมเนาะจากดินตรงนี้ขออภัยครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฮะจากตรงนี้ฮะมาอีก2 เมตรครับมันจะเหลือด้านในเล็กนิดเดียวครับนี่ฮะ ผมว่าจริงๆบ่อเล็กขนาดนี้ ลึกแค่ลงแค่เมตรหนึ่งฮะ แล้วก็พักมาอีก1 เมตรครับแล้วลงไปอีกครับผมมันถึงจะได้ประโยชน์ครับสมประโยชน์เนาะ บ่อเล็กด้วยยังมาทำตะพักใหญ่ครับผม นี่ฮะ